ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกันกันนะคะในเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเรียกว่ายังอยู่ในกระแสบุญที่ยิ่งใหญ่ของดาวพระพฤหัสบดีอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยครูปูแมงป่องป่ายิ่งยศถาหน้าเกรงขามเลยนะคะพระราชบดีเล็งเราเนี่ยโอ้โหเท่ากับผู้หลักผู้ใหญ่เล็งที่จะให้ความดีความชอบบุญใหญ่เล็งเรามาเลยนะคะพระพฤหัสบดีเป็นเจ็ดลาภโดยหมายได้ง่ายได้ด้วยปัญญาอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งดาวอันนี้เป็นหนึ่งในห้าด้วยปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจึงให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีแบบอย่างมากมายเลยราศีกันเนี่ยและดาวเจ้าชะตาเองก็สถิตอยู่ในเรือนลาภราศีกรกฎน้ำในเรือนน้ำเลยนะคะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเพราะเป็นดาวเจ้าชะตาว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเดินทางไกลหรือติดต่อในแดนไกลข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้แต่ดาวพระพุธก็เป็นดาวเดินเร็วกุมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศอยู่นะคะในวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็สถิตมาที่เรือนวินาศแล้วแต่ก็เป็นเกษตราธิบดีนะต่อสู้แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยยังมาแบบไม่อยากมานะจากเรือน ราศีกรกฎเรือนลาภะเนี่ยมาสถิตที่ราศีสิงห์ในวันที่ยี่สิบสิงหาคม ได้ตำแหน่งนะถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำในเรือนไฟนะแต่ก็ได้ตำแหน่งดาวราชาโชคด้วยแล้วก็ได้ตำแหน่ง มหาจักรด้วยนะได้ตำแหน่งดาวยงยศนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นดาวคู่นี้ยังให้อิทธิพลต่อเจ้าชะตาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะดาวพระพุธคือดาวตนุรักษ์เลยนะคะแหมอาจารย์พูดอยู่คนเดียวตกกล้องนะคะตกกล้อง <laughs> ตกไปเลยนะคะตอนนี้ดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนการงานนะคะเรียกว่าจากเกษตราธิบดีในเรือนสุภะเนี่ยนะคะมาสถิตอยู่ที่เรือนการงานในบ้านของเพื่อนรักแน่คือดาวพระพุธนะที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่นะคะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะยกย้ายจาก ราศีมิถุนเนี่ยมาสู่ราศีกรกฎในวันที่แปดสิงหาคมนี้นะคะได้ตำแหน่งราชาโชคอีกเพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์ไม่มีหมองเลยเพราะฉะนั้นการเงินไม่มีหมองเลยนะคะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินของเจ้าชะตานะคะ การเงินก็ดีแล้วการงานล่ะนะการงานนี่คือดาวพระศุกร์ก็งดงามอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินหรืองานงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขเลยเพราะฉะนั้นเงินกับงานเนี่ยจะสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะคะและก็ดาวเจ้าชะตาก็มีโอกาสในแดนไกลหรือทำธุรกิจออนไลน์หรือทำเหมืองแร่ยังทำธุรกิจที่ประเทศลาวอย่างเงี้ยโอ้ดาวพระราหูนี่ก็ลาวเลยนะลาวแท้ๆเลยยอรอรอวอนี่คือประเทศลาวเลยนะคะลูกศิษย์อาจารย์เกิดราศีกันนะก็จะลงทุนในต่างแดนบอกลงทุนได้เลยนะดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพระราหูดาวพระราหูเนี่ยนะมาสถิตในเรือนมรณะนี่เลยนะพระราหูนี่ไม่เสียแล้วโดนมรณะกินแล้วนะคะก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกมารเมษและตุลไนมังกรนี่ดีจริงเอ้ยนะคะดีจริงๆและไปสถิตอยู่เรือนดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยมาสถิตเรือนสุภะนะคะกุมกับดาวพระปริตยู จากเกษตราธิบดีมาสู่ราชาโชคนี่เลยนะคะแต่ว่าได้ปละเกษตรด้วยความเป็นปละหายไปเลยนะได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนสุภะมีโอกาสในแดนไกลนะและก็การลงทุนเนี่ยเกี่ยวกับ การเจรจา การติดต่อสื่อสารก็ได้นะเพราะดาวพุธกำลังสวยมากนะคะแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองแร่แร่ธาตุต่างๆได้เลยนะคะยิ่งมีการติดต่อเนี่ยได้ผลดีแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะจะเห็นได้ว่าดาวเกือบทุกองค์เนี่ยเรียงร้อยกันอย่างงดงามแล้วก็มีตำแหน่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความดีงามเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีก็สถิตอยู่ในเรือนปุตตาอีกมีการลงทุนเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองนะ แร่เหล็กเนี่ยได้หมดเลยนะคะทรัพย์ในดินอย่างนั้นเลยนะก็จะเกิดโชคเกิดลาภนะเป็นฐานของเราเนี่ยอย่างมากมายและพระเสาร์นี่ยกย้ายมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วมาให้คุณกับเจ้าชะตาเนี่ยและจะอยู่จนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจึงจะยกย้ายขึ้นไปที่ราศีกุมการยกย้ายขึ้นเนี่ยก็ยังดีอยู่เพราะว่าไปที่บ้านเพื่อนรักคือบ้านพระราหูอีกก็ถือว่ายังอยู่ในตำแหน่งที่งดงามไปอีกสองปีครึ่งอีกนะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนในแดนไกลเนี่ยถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างมากมายหรือการที่เราจะลงทุนไม่ใช่แดนไกลเนี่ยก็ได้นะคะยังมีคนบอกว่าจะส่งลูกไปเรียนในต่างประเทศเนี่ยบอกเรียนในต่างประเทศหรือในประเทศไทยดวงเขาดีก็ดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องส่งลูกไปตั้งแต่ยังเล็กอยู่เลยนะคะยังส่งลูกไปเรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยโตมาเนี่ยลูกไม่รักไม่รู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องค่อยๆดูนะบางคนลูกแค่ สิบขวบเนี่ยส่งไปแล้วโหสงสารเด็กนะคะเด็กเขาก็คิดถึงพ่อถึงแม่และทำให้เด็กเนี่ยมีจิตใจที่ กล้าแข็งและก็ค่อยๆห่างพ่อแม่โดยอัตโนมัติเลยนะต่อไปเขาก็ไม่รักพ่อรักแม่เราไม่รู้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็ค่อยๆดูนะอย่าไปตามกระแสมากนะไปตามกระแสมากแล้วเดี๋ยว อนาคตเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเลยนะเพราะว่าลูกของเราเกิดมาอยู่กับเราเนี่ยกี่ปีนะคะเราจะอยู่กับลูกกี่ปีนะคะแล้วเราทำไมต้องรีบส่งลูกออกไปไกลๆอย่างเงี้ยต้องคิดดีๆนะคะค่ะอ้าวเรามาว่าต่อราศีกันนะบุตรดีเนี่ยมีโอกาสได้บุตรหลานบริวารดีนะลูกก็ได้หลานก็ได้หรือสัตว์เลี้ยงยังได้เลยนะคะสัตว์สองเท้าสี่เท้าจะมาเยือนเจ้าชะตายากแน่นอนนะคะเร็วๆนี้ด้วยไม่นานด้วยนะคะหรือมาแล้วก็ได้นะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ดาวพระพุธคือดาวเจ้าชะตาเนี่ยเดินงดงามยิ่งนักนะพระฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยก็อยู่ไปจนถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งปีเลยแล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายมา สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยแล้วสถิตไปจนถึงนู่นแน่ปีครึ่ง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะส่วนดาวพระเสาร์ยังอยู่อีกนะคะไม่นานแล้วเพราะว่าเขายกย้ายมาตั้งแต่วันที่ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะแต่ก็ไปอีกสองปีครึ่งก็ไปสถิตอยู่ในบ้านของเพื่อนรักแล้วตัวเองก็ยังมีส่วนอยู่ในบ้านของราศีกุมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะแห่งความโชคดีของเจ้าชะตาเนี่ยนะยังมีอยู่มีความสุขนะแล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามานะระวังมีกิ๊กด้วย <laughs> นะคือสิ่งที่กำเนิดใหม่บุตรหลานบริวารเด็กๆง่ายนะคะมีโชคมีลาภแล้วก็การเสี่ยงโชคก็ดีด้วยถ้าจะทุกข์ก็ทุกข์เพราะตัวเองนี่แหละนะคะช่างคิดจนเกินกำหนดนะทีนี้อ้าว บุตรหลานก็ดีนะคู่ครองก็งดงามนะคะเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเป็นดาว ที่มาตำแหน่งที่ให้คุณอย่างสูงสุดเลยแก่เจ้าชะตาเนี่ยนะก็ บอกว่าพระพฤหัสบดีเป็นฤาษีเนี่ยจะได้คู่เหรอนั่นสิ <laughs> นะ ราศีกันนี่ยังมีคู่ยากอยู่ด้วยเพราะเป็นสาวพรหมจรรย์นะก็ค่อยๆดูแล้วกันนะคะก็วาสนาก็มีโอกาสมีคนมารักมาชอบหรือมีโอกาสได้แต่งงานอย่างนี้เลยนะการงานดีแน่นอนนะคะการงานคือดาว ดวงเดียวกับดาวเจ้าชะตาคือดาวพระพุธกำลังเดินอย่างงดงามนะคะ จากที่เป็นน้ำในเรือนน้ำจากที่เป็นเนี่ยเกษตราธิบดีในราศีมิถุนแล้วก็มาราศีกรกฎเป็นน้ำในเรือนน้ำมาราศีสิงห์เป็นราชาโชคด้วย แล้วเป็นมหาจักรคือได้ดาวยงยศนั่นแหละนะคะ พุธสิงห์ธนูกันนี้อย่ากลัวว่าตัวซ้ำอย่างนี้เลยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเนี่ยมนนะคะ มาที่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดอีกนะคะ งดงามยิ่งนักนะเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีกันลัคนาราศีกันทีเดียวนะคะทีนี้ถ้าถามว่าจะลงทุนเนี่ย ดีไหมเนี่ยเป็นปีๆเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มจะคิดอ่านทำการสิ่งใดได้เลยนะคะและก็การลงทุนดีไหมล่ะทรัพย์ในดินเนี่ยพวกแร่เหล็กเนี่ยนะดีมากเลยนะคะเพราะดาวพระเสาร์ยังสถิตอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยถึงหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกและยังไปต่ออีกสองปีครึ่งเพราะนั้นงดงามแน่นอนและพระราหูก็กำลังเดินมาเป็นปกิณกะโชคที่ราศีกุมและเป็นเกษตราธิบดีอีกแล้วก็พระพฤหัสบดีกำลังเดินมาเป็นราชาโชคอีกเพราะฉะนั้นลงทุนได้เลยนะคะแต่ทีนี้ว่าเราก็อย่าประมาทนั่นแหละนะเพราะการดีอันเนี้ยนะก็มีดาวหลายๆองค์ประกอบกันเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่งดงามอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตหรือการเพิ่มเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรานะคะถามหาโชคลาภมีไหมโอ้มีจนบอกไม่ถูกเลยเพราะว่าดาวสวยทุกองค์ <laughs> นะค่ะนี่สวยหมดเลยเจ็ดเก้าห้าแปดเนี่ยนะคะหนึ่งสี่ศูนย์สามแต่ว่าเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีนะเอ่อก็ระวังนะห้าห้าออกมาแล้วไม่รู้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยงดงามอย่างยิ่งเลยสำหรับราศีกันแต่ว่าการลงทุนยอดเยี่ยมที่สุดการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีที่สุดการเรียนการศึกษามีโอกาสอย่างมากมายและก็มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสที่ตัวเองจะไปเจริญรุ่งเรืองในแดนไกลเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ